สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะช่อง ที่เพิ่งเริ่มทำกับการแตก list กับ sleeve เก่าๆนะฮะแล้วก็วันนี้เราจะมา แตก list นี่ครับ กอเลียสชีต นะทุกคนรู้ว่าเป็น deck กอเลียสชีตนะก็ต้องใส่กอเลียสชีตอยู่แล้วนะสามใบ นะครับเป็นตัวกันแล้วก็ seal ที่ดีของ deck นี้นะ เป็นตัวหลักนะ ต้องถ้า ไม่ได้ขึ้นก็เล่นได้นะ deck นี้คือ deck ผสมนะ เป็นแนวทางนะครับ ใส่ไปเลยสามใบนะ แล้วก็ นะครับ ออรันไบซันนะผมว่าทุกคนก็ต้องใส่ติดอยู่แล้วนะฮะสำหรับ นักกษัตริย์ ใหม่นะนักกษัตริย์ใหม่ของสีขาวมีสองใบนะครับ เป็นตัวที่ดักได้ดีเหมือนกันนะเวลาเสีย life แล้วเราก็ burst seal นะลงมาเตะ ultimate หรือสปิริตตัวเก่งของเขากลับได้นะฮะถือเป็นตัวที่ดีเลยใส่ไปสามใบนะ แล้วก็ใบนี้หลายคนอาจจะไม่ใส่กันแต่ถ้าเกิดเราเจอ deck ที่ปั๊มจั่วเยอะๆนะเราจะได้ call เพิ่มแล้วก็ ถ้า Brave เราจะตี ได้ถี่มากถ้าอีกฝั่งสปิริตเยอะนะ แล้วก็มี Heavy Shield ม่วงนะครับถือเป็นตัวที่เก่งเลย ตัวนี้ทุกคนก็อาจจะมองข้ามเหมือนกันนะครับ บินฮิวนะ เป็นตัว burst ที่ดักได้ดีเลยนะ เอาสปิริตที่ไม่ได้รวมร่างทั้งหมดขึ้นมือ ถือว่าเก่งเลย แล้วก็ ไซบูมลีโอนะใครมีสองหรือสามก็ใส่เพิ่มได้แต่ผมมีแค่นี้ครับ คือเป็นตัวที่เล่น กับสาย นักษัตรได้ดีเลยเพราะว่ามันมี skill ที่ กันแล้วก็ ฟื้นสภาพนะครับแล้วก็เพิ่ม gem นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ หายากแล้วก็ เรียกได้ว่าจำเป็นไหมก็ ปานกลางครับ แล้วก็นี่ เทอร์โบเล็กนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่จำเป็นเลยใครอยากใส่สามใส่สามแต่ผมมีแค่สอง นะครับ เป็นตัวที่ดัก magic เป็น Accel ที่ดีเลย แล้วก็ burst นะครับ รีเบคเคิร์ดนะครับตัว burst ที่ดีเลยเป็นโซ burst ด้วย แล้วก็ตี ถ้าอีกฝั่งไม่มี burst เราตีข้ามนะครับตีไม่โดนป้องกันถือว่าเก่งเลยนะเป็นตัวที่เก่ง เลย ใครอยากใส่สามก็ใส่สามนะแต่นี่จำเป็นนะเป็นตัว search ของกับอัญเชิญ Imagine Brave ฟรีนะเป็น กอเลียสและคูณ ทุก deck นะทุก deck ที่เป็น สิบสองจักรพรรดิเทพต้องใส่พวกนี้แต่ละสีนะผมว่าต้องใส่นะ แล้วก็ มีอินบูฟ ใส่สามได้ดีนะครับเวลาเจอ deck spirit ที่ตีทีๆเราก็จะได้ call เพิ่ม นะครับกันในสภาพแนวนอนได้ด้วย แล้วก็ กันฟอกนะ เมื่อ ตีมันจะเลสได้ แล้วก็ จบ turn ฟื้นสภาพนะครับ ก็ Accel ไว้เก่งเลย นะครับ ไม่โดน การโจมตีตั้งแต่ spirit cost สี่ หรือ ultimate cost สี่ขึ้นไปนะ เป็นตัวกันดี นี่กันมือเป็น gem แดงนะครับ เป็นตัวกัน แต่ผมใส่ไปแค่ใบเดียวนะ นี่ครับตัว ตัวพื้นของ deck นี้ cost สามนะ ไม่ ป้องกันในสภาพแนวนอนได้ แล้วก็ สปิริตสิบมงกุฎของเราไม่รับ effect burst ของคู่แข่งนะครับ ไม่โดน effect burst แล้วก็ Imagine Wave deck นี้ผมใส่ไปสี่ใบนะ โทษนะครับพี่กล้องสั่น มันก็จะสั่นๆหน่อยๆนะ เพราะว่าผม ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เรามาต่อกันดีกว่า มี skill ที่ดีเลย คือรวมร่างขวานะ จะไม่โดน ป้องกัน จากสปิริตที่ไม่รวมร่าง คือไม่รวมร่างก็ป้องกันไม่ได้นะ ถ้ารวมร่างขวา ถ้ารวมร่าง ซ้ายโจมตีคือจะไม่โดนป้องกันโดยสปิริต เรียวหนึ่งสองนะฮะ แล้วก็ไปนี้เทพมารมายาน่าจะจำเป็นนะ เป็นตัวแจก ultra shield แต่ละสีนะ ถ้ารวมร่างขวาก็เขียวขาวเหลือง ถ้า รวมร่างซ้ายก็แดงม่วงฟ้านะ Nexus ใบนี้นะ บางคนอาจจะไม่ใส่แต่ผมบอกแล้วเป็น deck เก่าๆนะ เป็น deck ที่จัดจากของใหม่ หลังจาก Attack Step ของเรานะครับ คือ ถ้าจบ turn เราก็จั่วได้นะครับ แทนในสปิริตที่มันเป็นใบเก่าได้นะ แล้วก็ เมื่อ skill level สองนะ เมื่อ skill ของแกะเราทำงานเราสามารถเชิญฟรีได้ใบหนึ่งนะ แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นในกล้องแล้วนะ number ยี่สิบสี่ เป็นใบกัน wave ที ทีนะ แล้วก็ แล้วก็ลดค่าไล่ได้นะ แล้วก็ ใครอยากใส่ Diamond Wall ก็ใส่ได้นะ ที่เป็นรูปลิงนะ ของภาคเบนเนโซนะ แต่ผมใส่ เป็นของจากชุดใหม่นะครับ นี่ก็เป็นของจาก ภาค เบนนิโซกัน Silent War Revival จบ Attack Step นะ แล้วก็ life เรา เหลือสองหรือไม่เกินสองนะ เตะสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ก็ใบนี้นะใช้ได้ทั้งตีทั้งกันเลย ถ้าเราตี แล้ว วี พี เราชนะ เราก็จั่วสองถ้ากันแล้ว วี พี ชนะก็จั่วสองนะ แล้วก็สีฟ้าใบนี้ใคร อยากไม่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็น Strong Draw กับการอัญเชิญอันเปี่ยมล้นจากทะเลนะ นี่คือจั่วสามทิ้งสองทุกคนน่าจะรู้นี้ก็จั่วสองถ้าใช้ soul core ในการจ่ายทำลายรัดหนึ่งใบนะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็น Strong Draw สองใบก็ได้ ไม่ก็เป็นนี่สองใบก็ได้นะ ผมใส่มาจั่วนะ แล้วก็เราขอจบ การ แตก deck ก็เรียชีพเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนรักษาตัวเอง จากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของประเทศเรานั้นยังไม่ดีขึ้น ขอให้ทุกคนอยู่บ้านรักษาตัวด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ